สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมครับลุงหนึ่ง lightkira channel มื้อนี้มากับเกม Phasmophobia ครับ แม่รู้ว่ากู
lightkira channel สวัสดีทุกคนอีกรอบครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาต่อกับเกม Phasmophobia คน
จ้วดผีไปไม่เสียเวลาจ้วดกันเลย
นะฮะ
อืม
แปดแล้ว
objective มาข้อที่หนึ่งอะไรครับพวก
ไปที่เพชรนะครับ
ข้อที่หนึ่งอะไรวะ
ข้อที่หนึ่ง
อ่า
ส้มต่อ
บอแมน
เอาบอแมนบอ
โอ้โหตอนข้อที่หนึ่งส้มตอนอันที่สองก็หมกมัมกูบงส่ง
<laughs>
ไอ้นั่นแหละมันคือมกมัม มกมัมเรามาอันง่ายไง
โอ้โอ้โอ้
โทษนะ
เออ
อันนี้กระดานภารกิจหรืออาหารตามสั่ง
โอ้ย อ่ะ
อ่าโอเค
ข้อที่หนึ่งให้เราแยกประเภทของผีครับ
ครับเหมือนเดิมครับ
อ่า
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 แล้วก็ที่
เหมือนเดิม
เฮ้ย
ที่สองคืออะไรเนี่ย
ที่ที่สองก็คือ capture a
อ่า
โฟโต้
photo
ถ่ายรูปเหรอ
เอ่อ dirty water
อ่ะฮะ
ก็คือ
ในซิงค์
อ๋อ
ในซิงค์คือเราต้องหาซิงค์แล้วก็
อ่า
ให้เรา
เปิดน้ำทิ้งไว้ให้ผีมันทำน้ำเป็นสีดำแล้วก็ถ่ายรูป
อ่า อ่
อ๋อ
ถ่ายรูป
อ่า
า อ๋อ
อ่าข้อข้อต่อไปยัง
ข้อสาม
แล้วเหรอ
ยัง
ข้อต่อไปก็คือต้องเอาเครื่องมือ อี เอ็ม เอฟ ไปด้วยเนี่ย
อ่า
อ่า อี เอ็มเอฟ
อ่า
Paranormal and อี เอ็ม เอฟ Data
ไอ้ที่ที่ส่งของแบบด่วนๆนะ
แล้วอันนั้นมัน
ไม่
อี เอ็ม
อี เอ็ม เอส
อี เอ็มเอส
เอ เอส
อ่าขอบคุณครับ
แล้วข้อสี่นี่คือเทอร์โมมิเตอร์เรามีเทอร์โมมิเตอร์ไหม
เราไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อุปกรณ์นี้
ข้อนี้ก็ไม่มีแล้วอันนี้มันบอก
เออ
ข้างล่าง มีชื่อด้วยนะ
เออบัก
ชื่อผีนะ
ชื่ออะไรอะพอลปะ
พอล พอลช้างช้างบ่าอ่านผิดนะถูกไหม
พอล
เดี๋ยว
พอแช็ค
แชงปะพอแชง
แช็งแช้งชักชักชุก
พอ พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ก่อนจะพอเนี่ย ใครเอาข้าวโพดมาด้วยวะ
ไหนวะ
เฮ้ย ผีมันบอกว่าจะ respawn แบบ everyone เลยไม่มี alone
ฮะ
ใช่เหรอทุกคนเลยเหรอ
เออ
งั้น
เนี่ย
โอ้ย
เราก็ไปไปทุกคนเลยทีเดียวไป
อ้าว
แล้วก็บอกว่า
หมดเลย
use its name to angry ก็คืออย่าไปเรียกชื่อมันด้วย
เอามันมัน
อ้าว
เดี๋ยวมันโกรธ
โกรธอ่ะ
เอา
เอาเลย
ชิบหายแล้ว ดีนะอ่านชื่อนามสกุลมึงไม่ออกไอพอ
เรียกชื่อแล้วไหม เดี๋ยว
พอก่อนนะพอเอ๋ย
แล้วข้าวโพดนี่คืออะไรเนี่ย
ข้าวโพดไหนวะข้าวโพด
เออเออ
มัน
มัน
ข้าวโพดคืออะไร
ไม่ใช่
คืออะไรวะ
ไม่กางเขน
แบตเตอเลี่ยน
ฮะมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
กระบอกยาสูบ
แบตเตอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ไป
เดี๋ยวนี่
เบิกน้ำในเอาไม่ไกล
อ้าวทิ้งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันคือ
อ้าวแล้วไม้กางเขนผมอยู่ไหนอ่ะ
ไม้กางเขนอยู่ไหนอะ
ไม่
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่าด้านในมันอะไรวะมันมัน
ไม่รู้อ่ะก็บอกให้ผมซื้ออันนี้อ่ะ
มันมีตุ่มตุ่มมันมีตุ่มตุ่มด้านในมันฟิวอะไรอะปลั๊กเสียบ
ตุ่มๆเหมือนธูป
เออ
อาจจะเป็น
หอมปะ
เออเออคืออย่าง
ติก้าเหรอไม่ใช่ดิว
ไม่
โอ้
โด
มันอาจจะ
โหมันดูดอะไรเวลานี้เนี่ย
มันจะ งั้นผมเอาหนังสือไปด้วยแล้วกันเผื่อมันจะเขียน
มันคือธูปทุกคน
อ๋อมันคือธูปเหรอ
เออแต่เราแต่เราไม่มีอันไฟแช็กเนี่ยมันก็เลยบ่เบิร์นบ่ได้เด้
ธูป อ๋อ
ไป
ก็คือต้องซื้อไฟแช็กมาด้วย
เอาเอากล้องกันไปเดี๋ยวผมเอาหนังสือไป
ใช่ เอ้ยมันต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูปอ่ะอ่ะ
ใครเอาอีเอ็ม เอฟไป
ผมเอา อี เอ็ม เอฟ ไป
อืม
อ่าฟุกเอาเอากล้องถ่ายรูปไปใครพี่แซมก็ได้พี่แซมกล้องถ่ายรูปไป
อ่าผมผมกล้องรูปถ่าย
เนี่ยอยู่นี่กับ
ผมเอากล้องกล้องกล้อง
ของจริง
อ่ะ
วิดีโอไปแล้ว
ของแท้
อ่ะฟุก
ตัวหนึ่ง
เลยข้างหน้านี่ของแท้
ฟุก ฟุก
อ่ะ
ฟุก
แวงลงแวงลง
อ่ะดึกไปแล้ว
เฮ้ยจะปั๊บ
ปั๊บปั๊บจับจับปั๊บปั๊บปั๊บเลนแตกไปเลย
พี่ชื่ออะไรนะอ๋ออย่าไปเรียกมันเนี่ยมันโกรธ
เออเออ
เอากล้องเอากล้องไปอีกตัวเอากล้องไปอีกตัว
กล้อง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 
ไปฉายไปฉายลายนิ้วมือไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย
บัก บักพอล แล้วมันบอกว่าเป็น
อ่ะ
everyone ด้วยนะ อย่าไปเรียกชื่อไม่งั้นผีจะโกรธ
ผมไอ้นี่ไปนะผมมีวิทยุในการสื่อสาร
ผมว่าไอ้ตัวนี้ดุแน่เลยอ่ะ
ไป
อันนี้ผีหรือหมาเนี่ย
กลัวมันทำไมวะตบมันเลย ผมล้อเล่นนะ
เฮ้ย
เฮียเฮีย เฮีย
Angry and the get some paranormal activity อ๋อ
เข้าไปแล้วนะ
เปิดไฟก่อน
เอาไปแล้วเหรอ
มาดิมาดิ
มาแล้วมาแล้ว
มาพวกมา
ไปด้วยไปด้วย
โอ้โหเข้า
ซ้าย ซ้ายมือเป็นห้องดูดูเอ่อห้องนั่งเล่นดูทีวี
อ่าเปิดไฟเปิดไฟก่อนเราต้องสำรวจสำรวจก่อนสำรวจก่อนสำรวจก่อน
เข้ามาบ้านปุ๊บบรรยากาศเปลี่ยนเลย
สำรวจกันสำรวจกัน เฮ้ย หูผมมีความรู้สึกว่าหูผมอื้อ
ทุกคนครับ ถ้าถ้าผมถ้าผมเปิดวิทยุเนี่ยมันจะตอบผมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวาง ผมวางสื่อกันนะอย่าไปอย่าไป
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปเรียกชื่อมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้เรียก
อย่าเรียกชื่อมัน
ผมไม่ได้เรียกผมยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย ผมมันชื่ออะไรมันชื่ออะไรพี่เสดอหรืออาจารย์แดง
ใครพูด
ผมได้ยินมีคนพูดว่าพออ่ะ
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
โอเคโอเค
ไม่ผมบอกว่าพอแล้วพอแล้วอย่าไปเรียกมัน
แต่มัน
อ๋อ
เออพอพออย่าไปเรียกมัน
ทำไมเสียงที่พี่เซมพูดในเกมอ่ะ
เออทำไมแซมพูดในเกมวะ
ฮะ
พี่ไปกดพูดตัวทอดในเกมเหรอ
เฮ้ยนี่นี่นี่ไงซิงซิงอยู่นี่
ใช่ ผมผมกดเรียกมันด้วย
ผมเปิดน้ำผมเปิดน้ำแล้ว
ไหนอะ
นี่ไง
สิ่งนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยซิง
เฮ้ย
เฮ้ย
สองขีด
อะไร
สองขีด
ฮะสองขีดเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
สองขีดในห้องซักล้าง
อ้าวหายแล้ว สองขีดสองขีด
สองขีดสองขีด
ถ้าผมถามแค่ where are you ได้ไหม
ได้ได้ได้ผมว่าได้
เออถามถามได้แต่แต่อย่าเรียกชื่อถามได้
อย่าเรียกชื่อแค่ where are you เฉย
Where are you ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยว
Where are you
ผมผม
เฮ้ย
ไม่มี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 
อ๋อนี่ไงปิดเสียงเพื่อนปิดเสียงเพื่อนได้อ่าโอเคเดี๋ยวผมปิดเสียงเพื่อนไว้ก่อน ปิดเสียงเพื่อนใน option ไว้ด้วยเด้อ
อันนี้อันนี้ลงรถลงรถมีผีชื่อแก้วไว้ลงรถ
เมื่อคืนก็ไม่เห็นมีเป็นอะไรนี่มันมันออกมากับเสียงเปลี่ยนไมค์พี่ออกมาในเกมด้วย
เชฟแซมกด
ฮะ
B ไปหรือเปล่า
พี่กดพูดตัวท้องในทีเอสเหรอ
ตอนนี้ตอนตอนตอนนี้ออกปะล่ะ
ไม่ออก
ก็ก็ก็ผมเนี่ยผมบอกพอพอพอใช่ไหมเนี่ยผมก็อยากให้ มันได้ยินด้วยผมก็เลยกดค้างไว้ไว้
ฮัลโหล
ไม่คุณ เออ
ฮึ
เออ
ฮะอะไร
อะไรอ่ะ เบเกอร์ เบเกอร์อยู่ลงรถโอเคเดี๋ยวผมจะไปชั้นสองนะไปด้วยกันไหม
เมื่อกี้ตอนตอนที่ลุงคุยกับผีอ่ะไอตอนที่ลุงเรียกผีอ่ะผม
ปั๊บปั๊บไปไป
เออ
ก็ได้ยินเสียงลุง
ไม่มาตอบมาตอบลุงเหรอ
กดกด B ในการเรียกนะกด B เป็นการคุยกับเพื่อนนะใช้บอ
เออ B นะ B ใช่บอนะ
B B บอใบไม้นะ
อ่า
B บอนะ
อ่าฮะอ่า
พี่กด B นั่นแหละ
ไม่
ก็ก็กด B ใช่
พี่กด B
อ่า
ก็กด B
ยุใส
ไม่ใช่
มันไม่เข้าใจภาษาบ้านผมอ่ะพี่
เฮ้ยไม่แน่
Where are you
คนนี้จะเป็นผีไทยก็ได้นะ
มันมีชั้นสองมั้ยเนี่ย
ไม่มี น่าจะมีนะ
มีนี่ไง เนี่ยผมก็เล่าขึ้นชั้นสอง
Where are you
เดี๋ยวผมปิดเสียงเพื่อนก่อน lightkira กูปิดเลยนาวิกกูปิดเลยลีปีอโลกูปิดเลย
ปิดทุกคนปิดทุกคนปิดทุกคน
ใช่ใช่ปิดเลยปิดเลย
เฮ้ยผมได้ยินเสียง
อ่ะ
เฮ้ย
Where are you
ห้องใต้บันได รอด้วยรอด้วยรอด้วย อย่าทิ้งหนู
Where are you
ผมได้ยินเสียงในห้องน้ำอ่ะ
อันนี้ห้องนอน ห้องน้ำไหน
ผมผมได้ยินเสียงในห้องน้ำ
เสียงห้องน้ำ
ห้องห้องน้ำห้องไหน
ใครใครเปิดก๊อกไปในห้องน้ำ
ไหนวะ
ไม่ได้เปิด
ไหน
ไม่คุณคุณ
นู่นน่ะ
เออว่ะห้องน้ำเปิด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เหี้ย
เกเก
ไหน
ไอ้เหี้ย
เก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 
ถ่ายรูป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 
ไอ้ ถ่ายถ่ายรูปยังไม่เห็นตัวเลย
ไม่มันมันสีดำยัง ยังไม่เห็นมันสีดำน้ำดำยังแล้วน้ำตาเสือดาวไหน
ไม่ใช่น้ำดำแล้ว น้ำดำน้ำดำ
นี่ไงน้ำดำใช่
เฮ้ยน้ำ นี่ไงถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่าย
โอ้
เอาไปดิรอเฮียอะไรล่ะไปดิรอเฮียอะไรล่ะ
แล้วได้ ได้น้ำดำแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสี่เลย
ผีผีผี
สี่เลย สี่ อีกทีดิ
ปิดไฟปิดไฟ
ถามถามลุงลุง
Where are you
มันคล่องมันคล่อง
ไม่ตอบไม่ตอบ
เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ชั้นสองปะ หรือ ชั้น
Where are you
ใต้ดิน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 
เย่
ตอบปะ
มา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 ด้วยหน่อยผมอยู่ใต้ดินผมอยู่คนเดียว
ไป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 
ไปดิไปดิไปดิไป ดิ
Where are you
Where are you Paul
อย่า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 ไม่เชื่อ
อย่าเรียก
<laughs> ยังไม่กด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 
โอ้ตกใจพัดลมพัดลม
ไม่มีไม่มีใต้ดินไม่มีใต้ดินไม่มี
จะร้องเพลงก็ไม่ได้เลยเงี้ยพอแล้วพอที
เมื่อเธอพ่ออย่างนี้เหรอ
พอแล้วพอ
เออ
ใต้ดินไม่มี
ไม่ไม่มี
Where are you
โอ้ย มืดชิบหายเลย
ไม่ตอบสนองเลย
มีผีถ้วยแก้วปะวะ
Where are you
แล้วเราก็แบบไม่ได้ดูกล้องในรถด้วยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปสำรวจบ้านเสร็จเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวผม
เออเออเออ
ได้เข้ามาช่วยกันนะ
ชั้นบนชั้นบนเรายังไม่ได้ไปกันเลย
เออสำรวจก่อนสำรวจก่อนค่อยค่อยส่งค่อยส่งกันไป
ใช่ใช่ใช่ชั้นบน
ใช่ใช่ ส่งมาทีละคู่ก็ได้นะช่วยกันถ่ายช่วยกันเดิน
อันนี้ห้อง เฮ้ย แล้วไม่มีใครปิด
เอาแล้ว
เออเออ
เป็นไรอ่ะ
ผมมองเออผมเกือบมองไม่เห็นเลย มันมองแนมมันมืดมากอ่ะ
เออมันมืดมากเลยอ่ะ
ผมว่ามันอาจจะอยู่ชั้นสองก็ได้
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
บ้านบ้านไม้ไม่ดีไม้ไม่ค่อยดีแล้วจะผุพัง
เสียง
ชั้น
ขอขอ
แอคแอด
ชั้นสองนะชั้นสองนะ
ขอตั้งขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะ
ชั้นชั้นสองครับผม
พี่แซมนั่งแถวห้องน้ำผมว่าไม่เกี่ยวกับซิงค์น้ำนะเนี่ยเลย
ผีมันตายกับซิงน้ำเปล่าวะ
เออ ผมว่ามันลื่นแล้วไม้จิ้มฟันบนซิงค์น้ำหล่นใส่เข้าตามัน
อ้าว
Where are you
โอ้ยเชี่ยห้องนี้ยังหลอนเลย
ไม่ตอบสนองอ่ะ
ห้องนี้หลอนมากอะ
แล้ว คุณก็ไปคนเดียวอะนะ
Where are you สนใจให้ผมถามดู something ได้ไหมทำอะไรสักอย่างได้ไหม
โอ้
บอกถามพออยู่เริ่มป๊อปมิวสิก
เออ อยู่ pop music
ถาม ถามพอจากวันนั้นวันที่เธอจากไป ถามพอว่าเป็นเป็นคนจังหวัดไหนท่านเนี่ยฮะ
อ้าว โอ้ยมันให้กด F ห้าขวบกูก็ลืม
ท่านท่านเป็นคนจังหวัดไหนนะฮะ
อันนี้คือห้อง นอน
อ่ะเชี่ย หันหลังกลับมาไม่เจอเพื่อนใครไม่เจอเพื่อนเลย
Where are you Where are you
Show yourself.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
ผมกดผมกดผมกด
Where are you
โอ้โหจะมาล่าท้าผีเปิดไฟซะสว่างบ้านเลย
คนมันกลัว
ไอ้เหี้ยคือมัน อี เอ็ม เอฟมันแค่เลเวลสี่อ่ะมันยัง
Where are you
ไม่ขึ้นเลยอ่ะไอเนี่ย
ไม่ห้าสักที
มันยังไม่ห้า
ขีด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 ไม่ขึ้นเลย
Where are you
ชั้นสองผมสำรวจทั่วแล้วไม่เจอ เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยจ้า
อะไร
ชิบหายแล้ว
ทำไม
ผมไม่มีเงาในกระจก
อ้าว
มันก็ปกติป่าวะ
มัน ก็ปกติป่าวะมัน
ไอ้
ผม
จะไม่เห็น
เหี้ยมึง
ไม่ไม่คือผมมองไม่เห็นตัวเองในกระจกอ่ะ
มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนนี้ตอนนี้อยู่
เป็นปกติมันจะไม่เห็นอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ไหนกันใครกล้องกล้องอีกตัวอยู่ไหน
สงสัยสงสัยคุณเป็น ผีตัวจริง
กล้องอีกตัวอยู่ไหน
อ่าตอนนี้ขึ้นเลเวลสามครับ อยู่ในกันเนี่ยพวกผมต้องถามสองคนที่อยู่ในนั้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเขาอยู่เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ผมเจอเขาแล้วผมเจอแล้วอยู่เขาอยู่ใน
ผมผม
อ่า
กล้องเขาอยู่ในกล้อง
ผมผมอยู่ชั้นสองครับ
กล้องกล้องกล้องอีกตัวอยู่กับลุงปะ
ไม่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 
อยู่กับใคร
ไอ้เหี้ย
ก็เฮียอ้าวไม่ก็เฮียอะไรกับกูนี่วะพี่ เดี๋ยวผมไปนี่ให้ผมไปไปตั้งให้
กล้องวิดีโออ่าเอาไปตั้งเลยไปตั้งเลยเอาเอาตรงคิดว่า
พี่ตั้งไปตรงไหนแล้วพี่ตั้งไปตรงไหนแล้วชั้นล่างใช่ปะ
คิดว่า เออชั้นล่างครับชั้นล่างในในห้อง
อ้าอ้า อ้า อ้าเจอที่งานเจอที่อย่างเจอที่อย่างแล้วเจอที่อย่างแล้ว
<laughs> ดีมาก
อะไร
ควันควันควันเจอ
อะไร
ควัน freezing
ควัน เจอควัน
ไหน
ใช่ไหม
ไหน
เจอควันเจอควันไม่บอกเชื่อกูเถอะกูเจอจริง
ไหน ไม่คุณโกหกผม
ๆไม่โกหกไปห้อง ห้องกินข้าว
ห้องครัวห้องครัวห้องครัวเมื่อกี้
ห้องกินข้าวไปเลยไปเลย
ห้องครัวห้องครัว
ไหน
กูไม่เชื่อไปดู
คุณโกหกผม
จ่ามาจากห้องครัว
ไปไปดูเลยไปดูเลย
ทำไมไม่หนาววะ
นี่ไงจ่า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 มาดูกล้องดิจ่ามา
ไป กูไม่รู้
ไหนอะ
ดูกล้องดิ
Where are you ไม่ตอบสนองพิทยุ
ไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้นที่จ่าอยู่เมื่อกี้เดินเดินมาเดินมา
ห้อง
อ๋อ
เดินมาเดินมา
ไหนอะ
เดินมาเดินมา
ห้องครัวห้อง
ห้องซิงเหรอห้องซิงน้ำเหรอ
เดินมาเดินมาอ่าอ่าเดินมาเดินมาเดินมาเอ อตรงไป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 
Where are you พี่ตั้งห้องนี้ใช่ปะที่พี่ตั้งอะ
ใช่ใช่แต่หนังสือผม หายวะ
Where are you ไม่ตอบสนองว่ะพิทยุ
ลุงลุงลุงได้เปิดกล้องไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้เปิดถือไฟฉาย
เฮ้ย อะไรร่วง
อะไรร่วงมีของร่วงตรงหน้าผมตะกี้ปุ๊บตรงนี้
ลุงถือกล้องก็ได้นะถือกล้องกดตัวทีกดตัวทีเปิดไฟ
เดี๋ยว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 
อยู่ไหนกัน
อ่า
อะไรร่วง
พี่แซมตรงนี้ของอะไรร่วงมองผมมองไม่เห็นพี่ดูดิกล้องผมถืออยู่คืออะไรตรงนั้นน่ะตรงกล้องพี่เหรอตรงนั้นน่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยร่วงอันนี้ร่วง
ไหนไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
พี่แก้วแก้วแก้วร่วงแก้วร่วงใช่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 แก้วร่วงตะกี้ตะกี้มันร่วงตะกี้มันขยับ
แก้วเหรอ แก้วเออผมเห็นแก้ว เห็นแต่แก้วเออไม่พีคเลยนะไม่พีคไม่พีคเลย
ผมว่า ผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ
อันนี้อะไรอ่ะ
มันทำ
เฮ้ยหนาวห้องนี้หนาวห้องนี้หนาวห้องผม
ห้องไหนห้องไหน
เฮ้ย
หนาว
ห้องซักล้างเหรอ
เออห้องซักล้างเนี่ยหนาว
ห้องตาราง
โอ้โห
เลย ควันออกมาเลย
เนี่ยชัดเลย
เฮ้ย ถามถามลุง
หนาวใช่ไหมจ๊ะ
ลุงถามถามถาม
ไม่ไม่ไม่
อ้าว
ถามลุงเปิดเปิดถาม
เหม็น
อ่ะเขียน
เปิดถาม
กูรอกูรอมุกอยู่ก็ไม่มีมุกให้กูเลยเงียบปิ๊บเลย
เขียนเขียน มึงเขียน มึงเขียนผมกลัวรู้ผมกลัว
ที่ที่แซมผมวางในนี้ไหมให้ผมวางในนี้แม่งได้ไหม
เปิด
เออเอ้ย
หายไปประตูแล้วทำเหี้ยอะไร
เห็นเห็น
ใค
ไปทำเพี้ยอะไรแล้ว
แล้วทำได้ไงลุง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ demon ไอ้บ้านี่แม่ง demon ชัวร์
ทำไม
แม่งถือแม่งถือมีดอีโต้
พี่เห็นเหรอ
เห็นนี่
ในกล้องเหรอ
ใช่
ในกล้องเหรอ
ใช่
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยแต่เสียง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มึงมามึงมาไอ้สัสกูไม่กลัวหรอกพี่คนจังหวัดอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว้า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่คนจังหวัดอะไรคะ
Where are you Where are you
เดี๋ยวลุงถือกล้องให้ผมหน่อย
ไอพ่อบักภาคมึงพ่อปากบ่ห้าขวบมึงเอ้ย
เดเด demon demon มัน มันมันไม่นี่ไม่ไม่ตอบสนองวิทยุไม่น่าจะใช่ไอ้พวกนั้นละ
มันมันไม่ตอบ spirit box
ใช่ใช่ไม่ตอบ spirit box
เอาเอาเอาไฟฉายมาเอาไฟฉายมาเดี๋ยวผมเดินเนี่ย ลุง
ผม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 ไม่มีผมมีแต่ไฟผมมีแต่ไฟฉายอ๋อ
ไฟไฟ ไฟฉายยู ไฟฉายยู
ยู วี เหรอ
ยูวี
ยู วีเอ็กซ์
ลุงลุงลุงหาเลย
ยู เอ วี overhead
อ่ะ
หา
ไม่ใช่
อ่ะได้ได้ผมเอง
อุ้ย เมื่อกี้
หาเลยลุง
เมื่อกี้นี่ขึ้นสิบเลยอะตรงที่ตรงที่แบบอยู่อยู่ในห้องซักล้างอะมันโผล่มา
พี่เห็นดะเออเดมี่เลยเหรอวะ
แต่อี เอ็ม เอฟ มันยังไม่ถึงห้าสักทีนะ
มันโผล่มาเป็นตัวเลยอยู่ในอยู่ในห้องซักล้างอะ
หาตามขอบตามขอบ
ห้องซักล้างว่ะ
ใช่ถือถือกล้องให้ผมดูหน่อยถือถือกล้องด้วยถือกล้องด้วย
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องส่องประตูอ่ะอ่ะเทพจ่าอันเทพจ่าเอาเอาไฟฉายผมไปไหม
กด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 
ไม่ไม่ผมจะถืออ่าอ่าลุงงั้นลุงมาถือ U U M F เพียอะไรเนี่ย
ไม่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 ผมไม่เอาผมผมกลัวผมกลัวมันวิ่ง
ลุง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 
เฮ้ยหนาว
ไอ้เหี้ย
ลุงลุง
ยังหนาวอยู่เลย
ยังหนาว
โอ้โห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 
ยังหนาวอยู่เลยยังหนาวยังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่
แน่
พี่คนจังหวัดอะไรคะ
ยังหนาวอยู่
บริบริจาคบริจาค
ขึ้น ตอนตอน
พี่คะพี่คนจังหวัดอะไรคะ
ฮีเตอร์ด่วนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเฮ้ยเฮ้ยสิบสิบสิบ
เดินมาแล้วเดินมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งมันดักหน้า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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดักหน้ามัน ปิดประตู
กูตายกูแตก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 
แล้วจับเปิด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 เทพจ่าเทพจ่าอยู่ไหน
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว จ่าอยู่ไหน จ่าอยู่ไหน
จ่านอนนอนอยู่นอนอยู่ เออ
โอเค
ทุกคนครับ
โอเค
เราทำภารกิจสำเร็จแล้วครับจ่าตายเรียบร้อยครบแผนตามแผนเราเรียบร้อย
กลับกลับไปเอาของกลับไปเอาของไม่งั้นเดี๋ยวของหาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยไฟฉายลวกอยู่ตรงนี้ใครใครกระเป๋าว่าง
เก็บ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 เดี๋ยวผมไปต้องไป
แต่ จากคุณคุณมีอะไรบ้างอ่ะ
ในกล้องจะเห็น Spirit Orb ไหม
เห็นไอ้ไอ้อะไรนะ
เห็น Spirit Orb ใช่ไหมในกล้องอ่ะ
Spirit Orb
เห็นเห็นผีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เก็บมาเก็บ มา
Ghost Orb อ่ะ Ghost Orb อ่ะเห็นใช่ไหม
เห็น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 
เห็นใช่ไหม ผมคิดว่า
Ghost Orb เห็นเห็น Ghost Orb เห็น
ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น ผมว่ามันไม่น่าใช่ Phantom
คือ
อ่าฮะ
Ghost Orb เห็นทำร้ายคนด้วย เดี๋ยวนะขอติ๊กก่อนขอติ๊กก่อน
ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น Banshee
แล้วก็
แบนชีเหรอใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันอาจจะเป็น
freezing ด้วยแล้วก็มี freezing กด off freezing
เออ
มันอาจจะเป็น Mare หรือไม่ก็ Yurei แต่ผมดูก่อนว่า Yurei มันทำคนไหม
Freezing ด้วยเออ
คุณลองเสี่ยงตอบ Mare ไหมมีอยู่อันเดียว
แม่เหรอ
ไม่ไม่ Mare ก็ยู Yurei
ไม่ไม่มัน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 ตอบสนองอะไรบ้างนะ
มันตอบสนอง ยู เอ็ม เอฟ แต่ว่า ยู เอ็ม เอฟ อ่ะมันไม่ถึงห้าเว้ย
พี่แซม
อี เอ็ม เอฟ
เออ อี เอ็มเอฟอ่ะ
อี เอ็ม เอฟไปอีกสักรอบเวลาเดี๋ยวผมเอา
อ่า
อี เอ็ม เอฟ ไปไปลองเช็คดูอีกรอบหนึ่ง
โอเค
คุณชัวร์นะว่า Ghost Orb เห็นน่ะ
โอ้โหพี่แซมพี่
เห็นนี่ผมยืนดูอยู่ในกล้องไอ้ที่ถ้างั้นผมจะรู้เหรอว่ามันถือมีด
พี่ พี่แซมพี่แซมอยู่ที่กล้องเว้ยพี่แซม พี่แซมไม่ได้อยู่ในบ้านพี่แซมอยู่นอกบ้านดิกี้ดู
อ่ะงั้น งั้นงั้น
ใช่
ในกล้องผมถือ
ถ้าเห็น Freezing Ghost Orb และ อี เอ็ม เอฟ Level ห้า มันคือ Phantom มีอยู่ตัวเลือกเดียว
เออมันมันมีตัวเลือกเดียวเลยคือ Phantom
มันมีตัวเลือกเดียวคือ Phantom
แล้วแล้วมัน อีเอ็ม
เออ
เอฟ ขึ้นได้ว่าห้าป่ะ
เนี่ยไป
ไม่ขึ้นห้ามันขึ้นสี่เต็มที่
คือเข้าไปกับผมเข้าไปกับผมเพื่อไปเอากล้อง
ไปเอา อ่ะ
เพื่อไปเอากล้องออกมา
ไฟฉาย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 หน่อย
เนี่ยผมผมถือไฟฉายไปละ
โอเค
ในในกระเป๋าผมมีไฟฉายอยู่
อ๋อยูยูเลเป็นภาษาญี่ปุ่น
ก็มาดิวะ
ยูเลอิไม่ใช่ยุงลายโอเคผมคิดว่ามันเป็นยุงลายคนเป็นครับ
พี่ห้องพี่ห้องไหนพี่แซมห้องนี้เหรอไม่ใช่ห้องนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ผิดผิดผิดห้องผิดห้อง
ตรงไปตรงไปนี่ไงนี่ไงจ่าเอาจ่ากลับไปได้ไหม
เฮียจ่าช็อกตายแล้วอ่ะ
เออเรียบร้อยเดินอยู่หน้ากูเลย
เฮ้ยมันเปิดน้ำอีกแล้วว่ะ
พี่แซมไปเก็บกล้องผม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 มือว่างกล้องอยู่ไหน
เฮ้ยว่างว่างว่างอยู่หลังไมโครเวฟ
แล้วไมโครเวฟอยู่ตรงไหนส่องส่องส่องไป
ไมโครเวฟเอ้ยเจอเจอเจอผมเจอผมเจอผมเจอ
นี่นี่นี่
โอเคเก็บละเก็บละเก็บละ
ไปไปดิรอเหี้ยเลยไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเขียนหนังสือไหมอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีโอ้มันปล่อยไอเย็นใส่นอกสักล้างออกไปกันยังเนี่ยรอด้วย
ออกมาแล้วเนี่ย
รอด้วยรอด้วยรอด้วยเอาเอางั้นเอาเลยไหม
มี มีมีอยู่สองอย่างคือ Phantom กับ Phantom กับ
Banshee
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่ายุงลาย
Phantom กับ Mare อ่ะคุณเสี่ยงตอบเอา
Phantom กับแมร์
อ่ะเราเราคิดว่าเป็นอันไหนอ่ะ
แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณฟังนะเมื่อกี้ผมเอา
อ่ะ
ยู เอฟ ก่อนที่ผมจะตายอ่ะผมเอา อี เอ็ม เอฟ อ่ะไปจ่อแม่งเลยแล้วผมเห็นตัวมันด้วยขึ้นสี่
อืมอืม
อืม
อืม
มันอาจจะเป็นแมร์ได้
แต่มัน แต่ก็เกือบห้าแต่มันก็ไม่ห้าใช่ไหม
ใช่ไม่ห้าไม่ห้าแบบจ่อเลยจ่อคุณคิดว่าผมจ่อขนาดไหนกูตายอ่ะจ่อขนาดไหนอ่ะเออมันจะขึ้นสี่อ่ะ
เอ
เอ่อ
อ่ะแมร์กับ Phantom เลือกเอา
อ
ผม
เออ
ขอเลือกคำตอบ
ก็พวกพวกกล้องถ่ายรูปอยู่ไหนเหลือฟิล์มปะ
Phantom
แต่แต่ถ้าคุณแต่ถ้าคุณอ่านดีๆนะ
กล้องถ่ายรูปเหลือฟิล์มปะ
เหลืออยู่ฟิล์มเดียว
คุณ คุณอ่านดีๆนะ Phantom อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
Phantom ไม่ทำร้ายคนนะ
เดี๋ยวมา
อือฮึ
แล้วค่าสมองเราจะ drop ถ้าเจอ Phantom อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ๋ยมืดซะด้วย
โอ้โหดูดูรูปมันดิดูในโฟโต้ดิที่ที่ปุ๊กถ่ายเจออ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่ใครก็ได้มากับกูที
ดูในกล้องดิ
ทุกคนมากับผมหน่อยผมมีภารกิจผมต้องผมต้องได้เงินเพิ่มในการถ่ายศพจ่าไปฟ้องที่บ้านเพราะจ่านี่ออกมาล่าท้าผีนะไม่บอกที่บ้านมาผมหน่อย
อ๋อ โอเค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 เดี๋ยวผมไปด้วย
มามาผมต้องการคนมาอยู่กับผมผมกลัวผมใช่กูยอมรับเลยว่ากูกลัวกูยอมรับ
คุณคุณจะถ่าย
ส่องไฟฉายผมหน่อย
ไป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 
คุณจะถ่ายรูปผมด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยยังมืดเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวจ่าคุณยิ้มนะโอเคปะ
โอเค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 
สองนิ้วนะชูสองนิ้วนะ
โอเคโอ
อ่ะ
สองนิ้วนะ
เคโอเค
เออ
สามสี่สิบ
ไอ้กูตายก็สั่ง
จ้าอ่าไปไปกลับกลับกลับ
ไม่แต่แต่อย่างน้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ถ้าเราถ้าต่อต่อให้เราตอบผิดเราก็ได้เงินอยู่ดีเว้ยเราถ่ายน้ำโคลนได้
เออเราเราเราถ่ายน้ำขี้สีกได้
ในน้ำขี้สีกน้ำขี้
เออ
อื
สีก
งั้นงั้นงั้นผม
เออ
ม
โหวตผมโหวตแม่หนึ่งเสียง
แม่ล่ะ
เออหนึ่งเสียง
หัวนะ
ไม่ไม่ผมไม่ชัวร์แต่ผมหนึ่งเสียง
เอา อ่ะผมแม่ด้วยอ่ะอีกหนึ่งเสียง
แม่เหรอ
ไม่เหรอ
Freezing Temperature
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เหรอ
แฟน เออ
เมล่ะ
ผมแต่ผมโหวตแม่แต่ผมก็ไม่ชัวร์แต่ผมโหวตผมโหวตแม่
อ่า งั้นเรา อุ้ยจะโอ้โหยแหมหน้ากูเลยนะมึง ไอ้ในรูปที่เราถ่ายมาว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้แซมแซมคุณเห็น ghost orb ในในกล้องใช่ไหมไอ้รูปคล้ายๆหิ่งห้อยใช่ไหม
เห็น ฮะ
คุณเห็นเป็นหิ่งห้อยใช่ไหมในกล้องอ่ะไฟหิ่งห้อยไฟหิ่งห้อยอ่ะ
เห็นอะไรเป็นหิ่งห้อย
เห็นเป็นตัวเลยดิ
มันจะเป็นรูปรูปมันจะเป็นรูปแบบ
เหมือนบอลพลังงาน
คล้ายๆบอลเออในกล้องอ่ะคุณเห็นใช่ไหม
มันไม่ใช่บอลพลังงานไว้จากคือผมเห็นเป็นตัวเลยมันยืนถือมีดเลย
ถ้าเห็นเป็นตัวก็ไม่ใช่ ghost orb ถ้าเป็นตัวก็ไม่ใช่ ghost orb
เอาไม่ใช่กดออฟ
ใช่
อ้าว
กดออฟต้องเป็นบอล
ใช่ต้องเป็นบอล
พลังงาน
อ้าว
ผมเห็นเป็นตัวเลยถ้างั้นมันคือมันคืออะไรถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นตัวคือต้องติ๊ก
ถ้า
พี่แซมดู
ข้อไหน
ถ้าอย่างนั้น
ดูยังดียุงลายหรือเปล่าบินผ่านกล้องผมอ่ะดูดีนะเว้ย
มันเป็นตัวคนเลยเนี่ยดูใน photo ได้เนี่ยดูใน photo ได้คือแบบเนี่ยเนี่ยดูในหน้า
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อ
photo อ่ะที่เราถ่ายมาได้อ่ะ
ได้ได้
โอ้ถ้า
คือเห็นเห็นกันบ้านเนี่ยเป็นตัวอย่างนี้เลย
ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่ดูใน photo ก่อน
ถ้าอย่างเงี้ยกว้างเลย
เย็ดแค่พวกถ่ายได้ไงวะ
เป็นเป็นตัวเลย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยถ่ายได้ไงวะ
นี่แหละคือตัวมันที่ผมเจอเลยคือตัวนี้เลย
ว่า มันมันมัน เดี๋ยวนะ
แต่ spirit box มันไม่ตอบมันไม่ใช่ demon หรอก
เออ
เอ่อถ้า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 สมมุติว่าเราเห็นเป็นตัวในกล้องอ่ะมันคืออะไร
มันไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
ก็คือแค่ปรากฏเห็นเฉยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่มันก็เห็นแค่เห็น
ใช่แค่ปรากฏให้เห็น
คือถ้าจะเห็นในกล้องคือต้องเป็นละอองเป็นเป็นควันขาวๆใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นใช่ใช่คล้ายๆแบบกลม
อ่า
อื
เป็นบอลพลังงานเอ้ย
ๆใช่
ม ผมว่า Trapper ว่ะจริงๆดูจากมีดแล้ว
อืม
Trapper แน่นอน
ใช่ผมว่า
เปิดกับแย่
เออผมก็ว่า Trapper นะ
ผมว่า Trapper ใช่ชัวร์เลย Trapper
อ่ะเลือก
อ่ะเลือกอ่ะเลือกไป
ไม่แต่ผมว่าถ้าอย่างเงี้ย
มันต้อง
ล่ะ
ไอไอ Ghost Orb ไม่ใช่
มันต้องมีอีก
Ghost Orb ไม่ใช่ทั้งนั้นอ่ะ
มี
ใช่
มีมีมี
สมุดอยู่ไหน
freezing เนี่ยใช่
สมุดอยู่ไหน
สมุด
เออ
สมุดอยู่ห้องห้องที่เปิดน้ำอ่ะตรงตรงโต๊ะกินข้าวอ่ะ
ห้อง โต๊ะกินข้าวที่เปิดน้ำ
ดูสิมันเขียนไหมถ้ามัน
อ่า
เออ
เขียนก็จะได้แคบลง
อ่า อ่ะ
กูต้องไปอีกใช่ไหม
ไปทุกคนไปไปใช้คนละอันไปใช้คนละอัน
ไปเดไปเด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอไอ้เครื่องไอ้นี่ไปด้วยผมจะไปคุยกับมัน
อันไหน อันไหนเครื่องคุยเหรออ่ะอยู่กับผมอ่ะพี่เอาไปพี่เอาไป
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่นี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 ่อันเนี้ย
อ๋อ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 
เนี่ยเนี่ยผมจะไปเช็คว่ามันจะขึ้นห้าขีดหรือเปล่า
โอเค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  เก็บ
อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกชื่อมันเลยดีไหม
เอ้ยแต่
โอ้โหโอเค
มันควรจะห้าขีดดิเพราะว่ามันมันแนะนำให้เอา อี เอ็ม เอฟ ไปด้วยอ่ะ
เออแต่ว่าแต่ว่าตอบห้าขีดเลย
เออ
แต่แต่แต่ผมถึงตัวมันมันไม่ห้านะ
ก็ได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
มันจับ
Where are you
มันฆ่าผมเลยนะ
หนังสือ ไม่เขียนเลยเก็บแล้วเก็บหนังสือแล้ว
Where are you Where are you
อ่ะงั้น งั้นถ้าสมมุติว่าผมใส่
อยู่ห้องขวาอยู่ห้องขวาอยู่ห้องขวาเสียงน้ำ
ถ้าผมใส่ อี เอ็ม เอฟ level ห้าใช่ไหม
อ่า
อ่ะเราจะเหลือ Phantom Banshee เหลือแค่สองตัวแล้วผม จะไปอ่าน Banshee นะ
Where are you ไม่ขึ้นว่ะ
อ่า
ว่า Banshee มันฆ่าคนไหม
เฮ้ยมัน เชี่ยห้องนี้ยังหนาวอยู่เลยเดี๋ยวนะแบนชีมันปล่อยหนาวปะ
อ่าไป
มัน
Banshee will only target one person at a time ก็คือว่า
เฮ้ย Demon มันก็ปล่อยหนาวนะ
เออคือมันจะมีผีบางประเภทที่มันปล่อยหนาวได้อะ
ใช่ ใช่คือที่ผมเคย
ไม่ใช่ว่าผีทุกประเภทอะ
เออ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 
คือคือผมเคยเจอมันอยู่นะเด Demon น่ะผมเคยเจอมันอยู่มันก็โผล่มาถืออาวุธแบบนี้แหละ
มันบอกว่า Banshee มันกลัว crucifix แล้ว
Pacific
ใช่มันจะ aggressive aggressive ทุย aggressive ใส่คนที่อยู่คนเดียวแต่เมื่อกี้ผมก็อยู่คนเดียวมัน aggressive ใส่ aggressive ใส่ผมอะถ้ามัน aggressive ตั้งแต่แรกอะ
อ่า
ตอน ที่ผมอยู่กับพวกคุณสามคนอะ
Where are you ไม่
มันต้อง
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ขึ้นเลยว่ะ
aggressive
ปิดประตูมันปิดประตู
มันล็อกมันมันล็อกมันล็อก
เราด้วย
มันล็อก
มันล็อก
มัน
มันล็อก
มันจะปิดไฟมันจะปิดไฟผมมันจะปิดไฟผม
มันล็อก
มันล็อกมันมาแล้ว
มัน
เอ้ยปัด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 
มันมาแล้ว
มันเดินเสียงมันเดินมาแล้วมาเสียงหัวใจใครกูอยู่หลังสุดกูมาแล้วอ้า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 ใคร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งหักคอกูหักคอกู
เป็นเสียงปกกูมาแล้วปกเปิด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 เลยเปิด
เปิด เปิด เปิดประตู
เปิด มึงเปิดถอยกันมาดิวิ่งดิไอ้อะไร
อ้าว เลย งั้นงั้นไม่ใช่ Banshee
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งหักคอผม
โอ้โห
สวัสดีจ้า
ลุง สวัสดีแซม ลุงลุง
ไอ้เหี้ยไทย
ว่าว่า
ลุงจะเสี่ยงตอบหรือลุงจะหาลายนิ้วมือถ้าถ้าหาลายนิ้วมือได้อะ ยังไงเมื่อกี้
ชัดเลยใช่ไหม
E E M F เป็นไง
ไอ้เหี้ยแม่งหักคอผม
ตอนนี้เราเหลือสองอย่างใช่ปะ
ใช่ อี เอ็ม เอฟ เป็นไง อี เอ็ม เอฟ เป็นไงเมื่อกี้มีคนถือไหม
ไอคนถือแตกแล้วเด็
ตายไปแล้วไม่น่าถือเลยกู
คนถือ
แล้วมันขึ้นเท่าไหร่แซม
ไม่ขึ้นเลย
อ่าแสดงว่าแสดงว่า อี เอ็ม เอฟ ไม่ไม่เลเวลห้าเพราะยังไงมันก็ไม่ไม่ห้า
เออ
ฟุกฟุกเก็บมาฟุกเก็บมา
เก็บแล้ว
ไม่เจอไม่เจอ เมื่อกี้ผมเจอมันอยู่ใต้บ้านเว้ย
เก็บแล้วเก็บ
Wraith เหรอ
เก็บมา
Wraith เหรอ
เออ
ผมกำลังสำรวจบ้านให้อยู่ ตอนนี้ผมตายหาไปแล้ว เดินหามันก่อนมาดิวะกูก็ผีอ่ะมึงก็ผีอ่ะมาเจอกัน
แล้วเหลือ Phantom กับไอ้นั่นใช่ปะ Banshee เนี่ยสองอย่าง
ไม่ไม่
แล้ว อี เอฟไม่ใช่เอฟห้าเหรอ
ตอนนี้เหลือเยอะเลยไม่ไม่
ตัด
อี เอ็ม เอฟ ไม่เลเวลห้าแต่
มันก็ต้องตัดทิ้งโอ้โหเยอะเลยทีเนี้ย
Wraith ไม่ Wraith Wraith ไม่ใช่เขาบอกว่า Wraith มันจะลอยลอย Wraith มันจะไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่เดิน
เหยียบพื้นเออไม่เดินมันจะลอย
ฟรี ซิ่ง
Phantom Phantom ไม่ทำร้ายคน Banshee ทำร้ายคน Mare Mare ก็ทำร้ายคน Demon ก็ทำร้ายคน ยู Yurei
ยุงลาย
เดเด Demon เนี่ย
ยุงลาย
Demon เนี่ยมันก็ปล่อยหนาวได้นะ
โกดออฟ
แต่ Demon เนี่ยมันมันมันคุยกับเครื่องไอ้เครื่องที่ลุงใช้ด้วยนะ
คือ เออ Demon มันจะตอบ spirit box
ใช่
แต่
แล้วก็
Demon
ผมพูด
ไอ้มันไอ้ตัวเนี้ย
จะตอบ
แต่ผม
มันมันตอบไหม
ผมพูดอะผมไม่ได้ตอบมันไม่ตอบผมสักครั้งเลยนะเว้ย
ถ้างั้นไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ Demon
อืม
อ่ะโอเคไม่ใช่ Demon
เอ่อตัด Demon ออกไป
ผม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 พูดตลอดเลยพยายามเดินพูดตลอดก็ก็ไม่ตอบนะหรือแต่
แล้วมันก็ไม่เขียนหนังสือ
ใช่
ไม่เขียนหนังสือก็ไม่ใช่ยูก็ไม่ใช่
ก็ก็ไม่ใช่ Demon อีก
Yurei ด้วย
เออ
Yurei จะเขียนหนังสือ
อ่า
มีหนาวใช่หนาวหนาวจนแบบไข่ผมแห้งเลยอ่ะ
ตอนนี้เหลือ Mare กับ Banshee เหลือสองอย่างเลย
คือตอนนี้เราคำตอบเราได้กี่ข้อแล้วตอนเนี้ย
มีอันเดียวคือ freezing
แม่กับแบนชี
เออมีอันเดียว
ใช่แล้วได้ freezing อันเดียวที่ชัดเจนที่สุดคือ freezing อ่ะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ทำร้ายคนก็คือ
อืม
Mare Mare ทำร้ายคน Banshee ทำร้ายคน
อืม
อ่า
Demon ทำร้ายคนแต่ไม่ตอบก็ไม่ใช่ Demon
แต่ไม่ตอบเออไม่ตอบแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ demon แน่นอนถ้าไม่ตอบ
ก็เหลือก็เหลือ Mare กับ Banshee สองอย่าง
ผม
ถ้าถ้าเป็น
ผมว่าแบนชีผม
ถ้าเป็น Mare นะ Mare มันจะ มันจะตอบ spirit box
อืม
แล้วก็มี ghost orb ด้วย แต่ถ้าเป็น Banshee มันจะมีรอยนิ้วมือกับ อี เอ็ม เอฟ level ห้า
ผมว่าบัญชีว่ะ
ซึ่งผมผมเอนไปทาง Banshee แล้วตอนเนี้ย
เออผมว่าเบนไปทำบัญชีนะ
เออ แบนชีอ่ะ
ใช่ผมเอนไปทาง Banshee กลับเลยไหมล่ะแล้วเราไป
เออ
เพราะว่า
กลับละ
บ้านใหม่
เพราะว่าเพราะว่าไอ้เครื่องอี
เออ
เอ็ม เอฟ อ่ะมันมันขึ้นสี่ขีดอยู่แต่ไม่ถึงห้าใช่ไหมก็ถือว่า
อ่า
มันอาจจะถึงก็ได้
ก็ถือว่า เอออาจจะถึงก็ได้แต่
มันอาจจะถึงก็ได้
เออ
แต่แต่อย่างน้อยมันก็ขึ้นไง
เออ
อ่ะ
อ่ะกลับเลยไหม
เดี๋ยวดิผมขอตอบก่อนตอบ
ตอบยัง
Banshee ใช่ไหม
อ่ะผมตอบ Banshee
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าผมเอาให้มันถ้ามันถ้ามันเขียนล่ะถ้าสมมติว่าสมุดนั้นเขียนมันจะเหลืออะไรบ้างไม่มีบัญชีในนั้น สมุดเนี่ยต้องวางที่ไหนต้องวางที่ไหนของบ้าน
มัน
ต้องต้องวางที่ผีมันอยู่อ่ะ
ก็ได้ เออมันอยู่
ใช่
ล่าสุดอ่ะ
ในห้องเย็นน่ะมันอยู่ในห้องเย็นน่ะเราต้อง
เมื่อ ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ใช่ไหมไอไอห้องที่เปิดไอห้องที่กินข้าวใช่ไหมมันเดินผ่านตลอดเลยถ้ามัน
เออ
อืม
เขียนมันเขียนแล้วลุง
เออจริงถ้าจะถ้ามัน
ใช่
อืม
จะเขียนมันเขียนแล้ว
อืม
เอาไง
งั้นก็เหลือนั่นแหละเหลือบัญชีนะ
แบนชีเออไป
ผมว่าเราจะ เราเหลือกันสองคนแล้วพวกเราไปต่อไม่ได้
อ้าวเฮีย กูอยู่นอกรถอ้าวไม่ได้ไปด้วย
โชคดี โชคดีครับโชคดี
อ่ะผี ผีไม่ได้ไป
ผีไม่ได้ไปคุณไม่ได้ไปต่อครับ
เย้
ขอให้เป็น Banshee ทีเถอะ
แบนชี
I've prepared some jobs for you.
เอามืดตึ๊บเลย
โอ้ demon
Demon
Demon เหรอ
Demon Demon
Demon
แล้วทำไมมันแล้วทำไมมันไม่ตอบเครื่องวะ
โอ้
ผมพูดตลอดเลยว่าผมแวร์อยู่แวร์ตอนที่แบบมีสัญญาณพวกพี่
เออ
เออแล้วทำไมมันไม่ตอบเครื่องอ่ะ
ขึ้นอะผมก็พูดเลย เออ
เออ
ผมพูดตอน
ทำไมทำไมมันไม่
เฮ้ย
ในห้องเย็นผมก็พูด
ตอบ
โอ้ถ้ามันตอบตอบเครื่องนี่รู้เรื่องเลยนะ
คือถ้า เออคือถ้ามัน
โอ้ยครับขอตัดจบเพียงที่ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า part หน้าหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัตสวัสดีครับ